สวัสดีครับ นี่คือโตกาเลฟนะครับ โลโก้ตาดาวสตาร์บินนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่คือ HUR-TT 33 9 PAK ครับ หรือจะเรียกกันอีกอย่างว่าปืนสงครามโลกนะหรือว่าปืนโซเวียตนี้ก็ได้ แล้วแต่จะเรียกนะฮะ นี่คือโตกาเลฟนะครับ ขนาดมิติเท่ากับปืนจริง1ต่อ1นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นปืนสไตล์สะสมนะครับ นี่คือปืน blank firing gun หรือปืน blank gun นะครับ โอ้โห ไกค่อนข้างหนัก วิธีการถอวิธีการเล่นวิธีการใช้งานเหมือนกับปืนจริงเลยนะครับ อันนี้ก๊อปกันมาแบบเป๊ะๆเลยนะฮะ โปรโมชั่นวันนี้ 8,500 บาทนะฮะ ไม่ขายฮะ เอาไป 7,900 บาทนะเพื่อนๆนะ 1 ปืน1 magazine นะครับ 7,900 แถมลูก 1 กล่องเพื่อนๆเลือกได้นะฮะ ลูกกล่องหนึ่งมูลค่า 1,200 บาท มีปลอกเงินและปลอกทองเพื่อนๆเลือกได้ 1 กล่องว่าจะเอาเป็นลูกปลอกเงินหรือลูกปลอกทองนะครับ แต่ถ้าเกิดใครซื้อลูกพร้อมกับ ปืนโปรนี้ก็เอาไป 1,000 บาทแล้วกันนะ โปรโมชั่นนี้ก็ถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ หมดแล้วก็คือหมดเลยนะ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับขอบ